เข้าสวนนี่ครับมื้อนี้ ว่างๆพัก บ่ได้เข้าสวนหลายมื้อ ฝนก็สิตกเพราะฝน โอ้ย เป็นจั่งใดน้อนี่ คือบ่ดอกสิได้แล่นหยอดน้ำกรดก็บ่จัก มีดเข้าบ่ล่ะ
อู้เขาแห้ง พอดีเลย เออ มันหูซื้อว่ามันกรีดง่ายเห็นบ่ อะ
ถึงท่อน้ำยางบ่ล่ะ บ่ทันถึง
ถึง
บ่ทันถึง
เอาไว้รอบหน้า
กินเลย อันน่ะเจ้าค่อยเปิดเข้าอีก ตั้งกระโปรงมันตรง
อ่าพาปุยไปใส่
ๆบ่รู้นำดอก
พาปุยอยู่ใส่ มันแม่นโลนบ่ เดี๋ยวเสือปิด เสือเสร็จ
ไป หกโมงครับมื้อนี้เลิกงานมาพอดี แล้วจักทุ่มบุนี่ มื้อนั้นก็ห้าทุ่ม เกือบเที่ยงคืน เออมันจิกข้างบนจะค่อยดึงออก
อ่านว่าจริงนะก็จะ
ดึงจวดจวดไปโลด เออ ดึง ทันแล้วง่าย เออ กรีดรอยเก่าไว้นั้นมันถึงท่อน้ำยาง
บอกเขาแก้มันน่ะนะ
บ่ บ่เข้าแกนดอก กรีดไปเลย เออ สาวไปจั่งซั้นล่ะ ค่อยสาวไป เออ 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 ฮอดมันก็จิกออก ถ้วยตัวใดมันสิเต็มก็ แกะออกเลย โอ้ย ลืมเอาถ้วยนี่มาใส่ พู้นยังบ่เอาถ้วยอันนี้มาใส่
อ่ะใส่
นี่นี่เอาถ้วยนี่ก็ได้นี่
เป็นอย่างมันเต็มบ่
บ่ นี่เด้ต้นนี้มันบ่มีถ้วย
ไปอยู่ไส
นี่เอาถ้วยนี่นี่ก็ได้นี่ นี่
อ่ะ
มันสิเอาไว้ก็ได้
ฮะ
มันจะเอาไว้ก่อนก็ได้ จั่งค่อยเอาถ้วยน้อยมาใส่
เป็นหยังอะ
เออ เอา เอาถ้วยนี้ก็ได้ดอก ถ้วยนี้ก่อน เริ่มเป็นแล้ว เป็นแล้วล่ะบัดนี้จั่งค่อย หัดกินบางบางเอา ตอนนี้มันยังอยากหนา
หืม
หัดกินบางบางแต่ว่า ให้มันอันนี้ ตอนนี้ยัง อยากหนาแหน่อยู่ ตัวนี้บ่ทันได้เปิดตัวนี้ เปิดไว้ซื่อซื่อบ่ทันได้กรีดตัวนี้
อ่ะถ้วยละ
เคาะออกทีละเปลือกมันบ่นั่น
ไม่ก็ปุยแก้วออกเมื่อกี้น่ะ
อืมต้นใหญ่
เนี่ยมันเป็นหยังคือเป็นแบบนี้
เออไม่สั่นละกรีดใส่เลย ทำไมมากระถมบัดนี้พอดี ต้นพุ่นฉีกเหงือกออกแหมไหลดีคัก
ไปดีจังเลย
เฮ็ด เป็นดอกกรีดจั่งซี้ล่ะไปก่อน ไฟน่ะมันเห็นหุ่งบ่ล่ะคือบ่สายใส่มีดเจ้าของ
ก็ถ้าสายใส่มีมันก็สิเหลื่อมตาคือจั่งพ่อว่าไง มันก็เห็นหุ่งอยู่มันบ่ได้
เออจึกแล้วก็ดึงมีดออก เออ เห็นบ่มันบ่ทนเก็บเวลาอันนี้ก็เก็บใส่มือไว้
เก็บหยังใส่มือ
เนี่ย อันตกแกะออกน่ะ จะค่อยเคาะกระโปออก